เครือข่ายหมอดินอาสาคือตัวแทนของกรมพัฒนาที่ดินที่มีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่โดยปฏิบัติงานด้านการพัฒนาที่ดินสามารถให้คำแนะนำและเผยแพร่ความรู้ให้แก่เกษตรกรเป็นทั้งผู้ช่วยเป็นทั้งผู้นำในการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรดินในการปลูกพืชให้มีประสิทธิภาพก็จุดเริ่มต้นของการเป็นหมอดินก็คืออยากเรียนรู้อยากหาประสบการณ์ แล้วก็นํามาปฏิบัติธรรมเช่นว่าเราศึกษาดูงานในมาเนี่ยเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับของเราสิ่งไหนที่ว่าสมควรจะามาใช้กับพื้นที่ของเราได้เพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับผมอันนี้ก็เอามาประยุกต์ใช้ับประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นมดินาสาเช่นเรามาทําการอนุรักษ์ดินและน้ําหรือว่าปรปับปรุงบํารุงดินอะไรเงี้ยครับก็ได้ประโยชน์มากครับเช่นปลูกป,ปรับปรุงบำรุงดินเราก็ใช้เป็นปูนปูนะบายบ้างอปอะเทืองบ้างอะไรครับที่ปรับปรุงบำรุงดิน จากดินที่เราที่ใช้มานานนามันเสื่อมโทรมมากเราก็ได้เอามาปรับปรุงดินแล้วแล้วเราก็มาปลูกพืชที่ว่าเช่นยเงาะทุเรียนกล้วยพวกนี้ครับแล้วก็เป็นที่มาของที่ว่าชาวบ้านเห็นเราทําได้เขาก็ได้มาดูที่บ้านเราเป็นจุดเรียนรู้ชาวบ้านก็มาศึกษาดูงานที่บ้านเราเนี่ยล้วก็ได้กลับไปทําจนประสบความสําเร็จปีปวับเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับผมกรมพัฒนาที่ดินครับเรามีภารกิจครับที่จะ ขยายเครือข่ายนะครับในการที่จะขยายเครือข่ายการทำง,งานดับพื้นที่นะครับซึ่งของหวัดลบบุรีเนี่ยเรามีมมดินอาสานะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ1นึ0สี่ี่ลายนะครับซึ่งกระจายครอบคลุมทุกตำบลทุกหมู่บ้าน นอกจากนี้นะครับกรมดินเนี่ยครับเราก็ยังมีการที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ใช้พื้นที่ตัดทําเป็นศูนย์เรียนรู้ท่าแปลสาสตนะครับเพื่อนําองค์ความรู้ที่ได้จากการทําศูนย์เรียนรู้แล้วก็ท่แปรทิศครับไปขยายผลสุดฤกษ์กรครับในดับพื้นที่ต่อไปครับผลประโยชน์ที่กรได้รับจากมดินอาสานะครับเนื่องจากว่ามดินอาสาของเรานะครับคนใหญ่เนี่ยครับเป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้จากการที่รับการอบรมมาตลอดอย่างต่อเนื่องปีละหนึ่งครั้งครับสามารถนําองค์ความรู้เรื่องของการปรับปรุงดินนะครับการจัดการด ลักนานๆนะครับไปขยายผลให้กับครในพื้นที่นะครับโดยทําเป็นศูนย์เรียนรู้ในดับตําบลนะครับแล้วก็ทําเป็นแปลงสาธิตนะครับเพื่อเก็บข้อมูลร่วมกับเจ้าหน้าที่รวมทั้งนําผลเรียนนี้ครับไปขยายผลในเรื่องของการอบรมถ่ายทอดในทุกเวทีเพื่อให้เป็นเวทีของแปลงใหญ่ก็ดีนะครับการประชุมหมู่บ้านก็ดีนะครับ ได้มาเป็นเครือข่ายกับพี่วิเชียนที่เป็นหมอดินพี่วิเชียนก็เลยแนะนําให้เราเป็นหมอดินของหมู่บ้านค่ะแต่พี่วิเชียนเป็นหมอดินของตําบลตอนนี้เนื่องจากว่าเราทําเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะเราก็เลยจําเป็นจะต้องมีเรื่องของการปรับปรุงบํารุงดินค่ะพี่วิเชียนก็จะเป็นผู้แนะนําให้เรามาทําปุ๋ยทําจุลินทรีย์ทําปุ๋ยหมักเพื่อไปปรับปรุงดินในแปลงค่ะเนื่องจากเราเป็นเกษตรกรมือใหม่ก็ในนามหมอดินนะครับที่สวนผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นศูนย์ หายทอดเทคโนโลยีของสถานีพัฒายาดินจังหวัดกาญจนบุรีนะครับถ้าเข้ามาดูในปัจจุบันแล้วก็จะมีเทคนิคในการใช้ปุ๋ยมากโดยมากกับพื้นเลยไม่ต้องมาทํากองมักนะครับแล้วก็การใช้น้ําหมักก็มีน้ําหมักพอดอสองน้ำหมักพอดอสามพอดอเจ็ดแล้วก็พอดอสิบสี่ใช้ได้เลยนะครับซึ่งได้ผลดีมากวิธีการใช้น้ําหมักส่วนใหญ่ผมจะปล่อยไปกับระบบน้ำครับคือเราเปิดสปริงเกอร์เสร็จแล้วเราก็มีถังน้ําหมักแยกต่างหาก เอาน้ำหมักประมาณสัก10ลิตรใส่ไปในรองน้ําประมาณ500ลิตรครับแล้วก็ปล่อยไปทั้งวันกับระบบน้ําถ้าเราเราให้น้ําทั้งวันจนใหญ่ผมจะเน้นการใช้สปริงเกอร์หัวเล็กๆเป็นมินิสปริงเกอร์ครับในครั้งนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ สถานีพัฒนาที่ดินที่ไม่เพียงแต่ถ่ายท่อเทคโนโลยีต่างๆที่มาให้ผมมาใช้ในปัจจุบันนี้แล้วก็ยังสนับสนุนปัใจจัยในการผลิตน้ำหมักชีวภาพหรือว่าปุ๋ยหมักอะไรต่างๆนี้ด้วยแล้วรวมทั้งได้มีการส่งเสริมในการขุดบอ่อนอกเขตชนประทานให้ด้วยครับซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ในสภาวะปัจจุบันนที่อากาศแห้งแล้งครับซึ่งได้ผลดีทําให้เรามีน้ําใช้ในช่วงฤดูแล้งทําให้ผ,ผลิตออกมานอกฤดูได้ครับ หน้าที่ของหมอดินอาสาไม่ได้มีเพียงการปรับปรุงบำรุงดินให้กลับมาฟื้นคืนชีวิตและเกิดความอุดมสมบูรณ์เพียงเท่านั้นแต่ยังเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อยู่คู่เกษตรกรไทยได้อย่างยาวนานดังนั้นหมอดินอาสาจึงเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาจากต้นทางสู่การทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน